ครับพี่น้อง FC ครับ มากินลูกกรวดกับพี่หลวงจงกัน แลตานี้พี่น้อง ยวบยวบเลยครับ ยวบยวบเลย มา มาพี่น้องมา มากินกับพี่หลวงจงเลยครับ สุดยอดเลยพี่น้องเออ เดี๋ยวพี่หลวงจงกินให้แลนะ บ้านพี่น้องเขาเรียกลูกไอ้ไหรครับ แต่บ้านพี่หลวงจงนั้นก็เรียกลูกกรวดครับ ยวบยวบเลยพี่น้องเออ แลตา พองแดงแปรบเลยครับ เดี๋ยวพี่หลวงจงกินให้แลนะครับ สุดยอดเลยพี่น้องเออ ผ่านเลย มาครับ มากินลูกกรวดกับพี่หลวงจงมา แลตาครับนี่ ผ่านเลยครับ ผ่านเลย ผ่านเลย มาพี่น้องมา ผ่านเลยครับ ลูกกรวดครับ บ้านพี่น้องเขาเรียกลูกไอ้ไหรครับ ช่วยเม้นมาตอบพี่หลวงจงทีครับ ผ่านเลย ยวบยวบเลยครับ แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง หวัดดีครับผม หวัดดีครับ